สวัสดีค่ะ วันนี้ Miss Indy Asia จะพามาเที่ยว ร้านของไทยเนาะที่มาเก๊าจะพามาซื้อของ ไทยค่ะ เป็นผักเป็นเครื่องปรุงนะคะคราวที่แล้วเราถ่ายร้านร้านต้นไปนะคะ มันมีจะมีอยู่สองร้านนะคะ มีร้านต้นแล้วก็และนี่ก็คือร้านตีค่ะ อยู่ใน อยู่ในย่านหยี่หมาโหลนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาดูกันเลยค่ะ อ่านี่นะคะจะเป็นเอา น้ำยาซักผ้าเนาะ หอมหอมส่วนนี้ก็จะเป็นกาแฟ กาแฟของเวียดนามนะคะ อ๋อแล้วนี่มีงูด้วยค่ะ เป็นยาดองนะคะ ยาดองชูกำลังเหรอ <laughs> สมุนไพรแห้งเอาไว้ไปชงอันนี้อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ตะไคร้ตะไคร้แห้งแล้วก็มีปลากระป๋อง ของไทย นะคะมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะพาดูทุกซอกทุกมุมของร้านตีเลยนะคะ อย่าลืมช่วยกันมาอุดหนุนซื้อของซื้อผักเครื่องปรุงด้วยนะคะ อ่านี่จะมีถั่วถั่วตัดอันนี้คือแคบหมู และนี่ข้าวเกรียบกุ้งค่ะ อร่อยอร่อย ค่ะแล้วก็ส่วนนี้ของแช่เย็นนะคะจะมี มะพร้าวอันนี้น่าจะเป็นเอาไปทำน้ำเงี้ยวปะ อะไรวะ
อืม
ถั่วเน่า
ถั่วเน่า
อ่าหน่อไม้ดอง หอยดองค่ะแล้วก็มีของไปทำของหวาน อ่า มีตามนี้นะคะ ค่ะมาทางนี้เลยค่ะ มีน้ำ วีต้า อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะหมูยอลูกชิ้นโอเด้งก็มีนะคะลูกชิ้นนี่มาจากไทยเลยค่ะมีปลาสลิดด้วยค่ะ ปลาสลิดค่ะ อ่ะลงข้างล่างค่ะคุณ ปลาทูค่ะปลาทูปลาทูสองตัวค่ะทุกมุมนะคะพริกแห้ง อ้าวมีข้าวเหนียวไทยค่ะแล้วก็น้ำตาลเนาะ โอเค อันนี้คืออะไรคะ
ไม่รู้จักค่ะเขาเรียกที่บ้านเรียกปลาแดกค่ะ
เอาปลาล่าค่ะปลาล่า <laughs> อันนี้บักข้ามเปียก อ่าบักข้ามเปียก อ่าไปค่ะมีข้าวเหนียวดำพริกแห้ง โอเคค่ะมาทางนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม มีเบียร์ไทยมีน้ำ นี่ไงเบียร์ไทยโอ้ผ่านค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นผักสด อืม ผักสดมะเขือเทศผ่านเลยค่ะทางนี้ค่ะ มีกุ้งแห้ง ทางนี้เลยค่ะ
มีปูนเคี่ยวหมากพร้อมเด้อ
จริงเหรอ โอ้โหเลิศค่ะเลิศ เสร็จค่ะ แล้วก็ทางนี้นะคะ จะเป็นอันนี้น่าจะข้างในจะเป็นกุนเชียงกุนเชียงไทยนะคะ กุนเชียงไทย เสร็จลงจากกุนเชียงเป็นมาม่าเลยค่ะ ใกล้ๆไกลๆก็ได้ค่ะคุณ ค่ะ <laughs> มาม่า อ่ะ มาม่าไทยนะคะ ต้มยำกุ้ง นี่ ชาด้วย นี่ค่ะ ชาตามือค่ะ อันนี้คือชาเขียวนะคะ นี่ค่ะ ชาตามือค่ะ ส่วนนี้คือชาไทย ไทยทีค่ะโฮเซกโฮเซก delicious โอเค เสร็จแล้วก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น พริกแกง พริกแกงเผ็ด พริกแกงเขียวหวาน green curry and ก็จะเป็นมีภาษาเวียดนามด้วยเนาะ เพราะว่าร้านนี้เขาเป็นของเจ้าของเขาเป็นเวียดนามเนาะ ข้างล่างค่ะคุณ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นชา ชาตามือนะคะ
มีกับพวกปลา
อ่า กระเพาะปลาค่ะ อ่ะฮะอ่ะฮะ นี่คือเอาไปทำกระเพาะปลาค่ะ โอ้ อ่า นี่ก็จะมีรสดี
ยำ
อ่า ลาบหมูน้ำตก อันนี้ก็เป็นผัดกะเพราปะ ผัดกะเพรา อุ้ยแม่ เอาลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เอาไปทำวุ้นนะคะ นี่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  นี่เครื่องทำ
ก็แกง
辣椒仔啊，辣椒仔，
วุ้น
หมูหมู
เอาลงไปเลยค่ะเอาลงไปเลยค่ะ
你知冇啊？乾咗啲喎，
ต้น
係啊，我要乾咗啲啊。
ค่ะ เป็นพะโล้ เป็นมาซื้อกันได้นะคะ ที่ร้านตีมาเก๊าค่ะ ไม่ต้องกลับไทยนะคะ ไม่ต้องซื้อมาจากไทยค่ะ
รสดี
เรามีให้คุณพร้อมหมดแล้วนะคะ ทั้งผักทั้งเครื่องปรุง ที่หมาเก๊านะคะ ร้านตีร้านต้นมากันได้เลยนะคะ มีอยู่สองร้านค่ะ
เมื่อกี้มีกระเทียมเจียว
โอเค อันนี้ก็เป็นกะปิเนาะ แอดมินเนาะ
ค่ะ
กะปิ
พริกเผา
พริกเผา นี่ กะทิ
ใครจะกินซุปบักมี่กับมี่เด้อค่ะเด้อ
อาหารซุปบักมี่ แล้วก็มีหน่อไม้ค่ะคุณ
แล้วก็ มีเห็ด
หน่อไม้ก็มีเห็ด เห็ดกระป๋องค่ะ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
เขาเอิ้นว่าเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
ของแซ่บตอนนี้
ใส่น้ำเอาเจาะไปแกงเจ็ด
เอาข้างล่างเนี่ยข้างล่าง
ไม้ใบยะนาง
หน่อไม้ใบยะนางมีให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกพริกเผาเนาะ
นี่ค่ะ
พริกเผาอันนี้ก็กะปิ แล้วก็เป็น
ลำไยลิ้นจี่
มารีกระป๋องนะคะ ลำไยเงาะนะคะ อ่า
ยังไง
อันนี้มันอย่างเนาะนี่เนาะ อันนี้คืออะไรคะ
เหมือนของแกง
คองแคงเหมือนคองแคงบ้านเราแต่เป็น
ผงฟูผงว่า
เครื่อง
พริกเผาน้ำพริก
มันเป็นเหมือนขิง
น้ำพริกแกง
พริกแกงอะพริกแกงเหลือง
แกง
ค่ะมาทางนี้เลยค่ะ
เขียวหวาน
อุ้ย
หวานแกงเผ็ดแกงทะเล
นี่บุ๊บอยจะต้องการเพิ่มพลัง
อืม มีน้ำเฮรูบอยเอาชั้นบนก่อนสิ น้ำปลา
ทิพรส ลงมาบดแล้ว
มะนาว แล้วก็นี่น่าจะเป็นของของเวียดนามป่ะเป็นพริก
อืม
ซอสพริกส่วนนี้ก็เป็นซอสไทย
ภูเขาทอง
ภูเขาทอง
น้ำมะนาว
อันนี้มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
กาแฟน้ำกาแฟ
กาแฟโอเลี้ยงอะที่เอาไปทำโอเคมาทางด้านนี้เลยค่ะแอดมิน
อ๋อ มีพี่ไม้นะคะพี่ไม้อยู่ข้างนอก
อ๋อน้ำปลาร้าพี่ไม้ค่ะ ข้างล่างเอาไหมคะอ๋อมีน้ำปลาร้านี่ด้วย น้ำจิ้ม
ซีฟู้ด
โอเค โอเคค่ะ มีของไทยนะคะไทยเยอะแยะเลยค่ะน้ำปลาร้า โอเคข้างในนี้จะเป็นอะไรคะ
เส้นขนมจีน
เส้น
เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นขนมจีนมีเส้นหมี่
คลังสินค้าเต็มเลย
อันนี้ก็มาจากมาจากเวียดนามหรือมาจากไทย
ไทยไทย
มาจากไทยนะคะ
ก็เส้นให้แล้ว
โอ้ยคุณมันมีมีขันไทยด้วยค่ะคุณ ขันค่ะ ขันขันหันไปดูขัน
อันเหมือนไก่นี่นะคะ
ไม่ใช่ค่ะคุณขันทางด้านนี้ค่ะ <laughs> เอานะคะเราเอาทุกซอกทุกมุมของร้านตีเลยนะคะอุ้ยมีที่ขูดมะพร้าวด้วยค่ะ
ขูดโบราณเลยอะ
อ่าค่ะนี่ค่ะขูดมะพร้าวนะคะนี่ค่ะขันไทยอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไม่ใช่ไก่นะคะคันตักน้ำ
อันนี้ก็ชาตามือเนาะ
หม้ออบ
หม้ออบวุ้นเส้นก็มีค่ะหม้ออบวุ้นเส
สีผสมอาหารนะ
้น
สีผสมอาหารข้างบนนะน้อง
ค่ะ
กล่องนะ
มีสีผสมอาหารด้วยนะกล่องๆนี่ไงคะ
ได้ได้ได้
อ๋อนี่
นี่ไงคะสีเขียว สีแดง red color
สีเหลืองสี
สีเหลือง yellow แล้วก็มีที่ห่อเป๋าเปี๊ยะของเวียดนามค่ะ ฮัลโหล <laughs> ผักสดเลยค่ะ ต่อได้ผักสดค่ะ ผักสด ผักสดเราจะอยู่ในตู้มองไม่ค่อยเห็นหรอเขาเปิดตู้ได้ไหม
เออมีกะเพรา
เปิดได้ไหมคะ
โหระพาได้
โอเคเราจะได้เห็นกันชัดๆเลย
พริกไทยอ่อน
มี
ตอ
พริกมีสตอด้วยอุ้ยสตอคุณหันไปที่สตอสิคะฉันชอบมากเลยค่ะสตอเอาลงมาเลยค่ะคุณ
พริกแดงพริกเขียว
ไม่ใช่ค่ะกล้องอะค่ะเอาลงมาค่ะ <laughs>
จะได้ชัดเจน
แล้วก็ขมิ้น
ได้ชัดเจนไง
มีขมิ
ใบเตย้
นมีใบเตย
โหระพาอยู่ในถุงน่ะ
หอระพามีมีหอระพาแล้วก็ใบแมงลัก ผักต่างๆ
ชะอม ใบ
ของ
ใบมะกรูด
ของไทยใบมะกรูดก็มีนะคะ
มะเขือเปอก
มะเขือเปราะค่ะมะเขือพวงใครอยากกิน
มะเขือพวง กะปิ
ซุป
อันนี้มะเขือลาวอันนี้ผักชีลาว
มะเขือ ผักชีลาวค่ะโอ้โหตื่นเต้นมากเลยเอาไปแกงอ่อมนะแอดมินแกงอ่อมแอดมินอะไรข้างบนน่ะลูกชิ้นปะคะ
ไม่ใช่
อ้าว
อันนี้ของอินโดเกาลัดของอินโดมีหลายหลายมาประเทศของ
อ้าวนึกของ เกาลัดอินโด อ๋อโอเคค่ะผักสดโอ้โหเรามีเยอะมากค่ะคุณก็ตอนตอนนี้เออส้มเขากิ้งออกจากตู้เย็นแล้ว
อินโดก็มี มะม่วง นี่มะม่วง
เอา อ่าแล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวนะคะ
มะม่วงมันมันเปรี้ยวมันนะ น้ำมัน
แผนกยานะคะทางเนี้ย ยาไทยนะคะแก้ปงแก้ปวด นี่นะคะ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะคะที่ร้านตี๋ Macau ค่ะ
ยาหมองก็มี ยาหมอง
ค่ะเดี๋ยวเรา เรา มาสัมภาษณ์เจ้าของร้านนะคะให้ say hello กับ
สวัสดีค่ะ
everyone หน่อยค่ะ
ที่นี่ร้านตีนะคะ อ่าอ่าที่นี่ร้านตี Macau นะคะ ขายของไทยอ่าทุกคนมาที่อุดหนุนร้านตีนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากร้านตีไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้ Miss Indy Asia ด้วยนะคะ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะคะ ร้านตีค่ะ